ยินดีต้อนรับสู่สระว่ายน้ำโรงเรียนบ้านทุ่งจังหัน โรงเรียนบ้านทุ่งจังหัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา บุรีรัมย์เขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนายวีระอ่อนน้ำคำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นางภัทรพรจุมพลน้อย รองผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งจังหัน ได้ดำเนินการสร้างสระว่ายน้ำ โดยมีแนวคิดเนื่องจากสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของเด็กทั่วโลก คือการจมน้ำ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ท่านผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะศิษย์เก่า คณะครู และผู้ปกครองนักเรียน จึงได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยของเด็กและเยาวชน จึงได้พร้อมใจกันจัดทำโครงการผ้าป่าเพื่อการศึกษา ในการดำเนินการก่อสร้างสระว่ายน้ำ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ประกอบการจัดการเรียนการสอน เพื่อป้องกันปัญหาเด็กจมน้ำเสียชีวิต เปิดบริการสระว่ายน้ำเพื่อเด็กหรือประชาชนทั่วไปมาใช้บริการ โดยเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2561 ทำพิธีเปิดสระว่ายน้ำเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 และจัดการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบัน มีครูผู้สอนที่มีความรู้ความสามารถในการสอนว่ายน้ำ ควบคุมดูแลความปลอดภัย โดยสอนทักษะการว่ายน้ำในท่าต่างๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมสมรรถภาพทางกาย พร้อมช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นในขณะจมน้ำ ซึ่งทำให้นักเรียนเรียนรู้อย่างสนุกสนาน นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาว่ายน้ำจนได้รับรางวัลต่างๆ ทางโรงเรียนบ้านทุ่งจังหัน ยังเปิดบริการให้ผู้ที่สนใจในการว่ายน้ำมาใช้บริการหลังเลิกเรียน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ และยังให้บริการโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หน่วยงานจากองค์การบริหารส่วนตำบล ที่ได้จัดทำโครงการว่ายน้ำเพื่อชีวิต โดยร่วมกับโรงเรียนในพื้นที่ นำนักเรียนมาร่วมกิจกรรมณสระว่ายน้ำโรงเรียนบ้านทุ่งจังหัน ซึ่งถือได้ว่าสระว่ายน้ำโรงเรียนบ้านทุ่งจังหัน เป็นสระว่ายน้ำที่มีขนาดมาตรฐานแห่งแรกในจังหวัดบุรีรัมย์ที่พร้อมฝึกทักษะการว่ายน้ำให้กับผู้เรียน เยาวชน พร้อมส่งเสริมและสร้างนักกีฬาว่ายน้ำสืบไป